เรื่องนี้มีโอกาสออกข้อสอบสูงมากค่ะ สอบครูผู้ช่วยสพฐหกแปดนะคะ นี่ครูแอมมี่ทำรวมสรุปรายชื่อผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการ เซฟเก็บไว้เลยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดกดติดตามครูแอมมี่ไว้จะได้อัปเดตข่าวอย่างนี้แบบไวๆ สอนโดยครูแอมมี่ครุศาสตร์จุฬาเกียรตินิยม สำหรับท่านรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการคนปัจจุบันล่าสุดนะคะ อัดคลิปวันนี้นะคะ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเนี่ยนะคะ คือท่านนฤมล ภิญโญสินวัฒน์นะคะ แล้วก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีสองท่านนะคะ ก็คือท่านลินทิกรนะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งคือท่านเทวันค่ะ อันนี้จบแล้วนะคะ ต่อมาค่ะก็คือปลัดกระทรวงศึกษาธิการคนปัจจุบันคือ คุณสุเทพแก่งสันเทียนะคะ แล้วก็เลขาธิการสภาการศึกษาคือรองศาสตราจารย์ดรประวิตรเอราวัณค่ะ ส่วนเลขาธิการสพฐเนี่ยนะคะ คนปัจจุบันคือว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดานะคะ ส่วน เลขาธิการของอาชีวะคนปัจจุบันคือท่านยศพลเวนุโกเศษค่ะ แล้วก็อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้คือ ท่านธนากรดอนเหนือนะคะ ส่วนกคศคือท่านธนูขวัญเดชค่ะ ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดนี้ครูแอมมี่จะอัปเดตให้ตลอดในคอร์สสพฐหกแปดค่ะ ที่เป็นคอร์สเต็ม ซึ่งครูแอมมี่ต้องแจ้งเตือนก่อนนะคะ ว่าคอร์สสพฐหกแปดเนี่ยจะปิดรับสมัครวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้เวลาเที่ยงคืนแล้ว ใครช้าอดหมด เจอกันปีหน้าค่ะ เพราะคอร์สนี้ครูแอมมี่ให้อะไร ติวครบทุกวิชาทั้งภาคกอไก่ขอไข่และคอควาย ยกเว้นคณิตกับวิชาเอก ให้ไฟล์นะ ไม่ได้เป็นหนังสือนะ ให้เป็นไฟล์เล่มติวทุกวิชา ส่วนคณิตมี short note สรุปสีให้ มีข้อสอบเก่าและแนวข้อสอบพิซซ่ามากถึง หนึ่งพันสองร้อย ข้อ มีวิดีโอติวมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง และคุณมาที่หลังไม่ต้องกังวล มีตารางกำหนดรายวันเลยค่ะ ง่ายๆ แค่คุณทำตามว่าวันนี้ต้องดูคลิปอะไรต้องทำอะไร คอร์สนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ไม่รู้จะเริ่มยังไง แล้วก็กลัวว่าอ่านเนื้อหาเองมันจะไม่ลึกพอ อยากได้ใครพาทำแล้วอยากได้กลุ่มแบบพลังบวกในกลุ่มที่เขาส่งการบ้านกันตลอดเวลา แนะนำให้มาติวกับครูแอมมี่ คอร์สนี้คอร์สเต็มอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท สมัครวันนี้มีของแถม สี่ ชิ้นนะคะ สาม นะคะ ใครสมัครในช่วงนี้แถมคอร์สสรุปเข้มโค้งสุดท้าย เจ็ด วันทันสอบมูลค่า หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทให้ฟรีด้วย และช่วงใกล้สอบก็จะมีติวคืนหมาหอนมูลค่า สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทให้ฟรีด้วย คือคุ้มมากแนะนำใครสนใจรับโปรนี้พิมพ์คอมเมนต์ตรงนี้ว่าสนใจ คอร์สนี้ปิดแล้วปิดเลย ปิดแล้วก็เจอกันอีกทีปีหน้า ใครสนใจพิมพ์สนใจจ้า